สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการข้อคิดจากข้อพระคำนะครับทุกวันเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ เมื่อเราใคร่ครวญนะครับ พระคัมภีร์ในแต่ละวันถ้าเรากำลังอ่านความคิดพระเจ้า อย่าลืมว่าพระเจ้าตรัสว่าพระองค์จะเทความคิดของพระองค์ให้กับเรา พระองค์จะให้ถ้อยคำของพระองค์นั้นแจ้งแก่เราดังนั้นคริสเตียนจะรับการแจ้งนะผ่านถ้อยคำที่มาจากพระเจ้าเสมอคือพระเจ้าจะตรัสผ่านพระวจนะของพระองค์นะเราอาจจะมีปัญหานู่นนี่นั่นพี่น้องครับแต่ผมเชื่อว่า ทุกปัญหานะมีคำตอบนะอยู่ที่พระคำพระเจ้าขอเพียงเราค้นดูพระคัมภีร์ทุกวันเหมือนตามที่พระเจ้าตรัสสั่งให้เราทำนะครับก็เชื่อพี่น้องจะพบกับของดีก็คือคำตอบที่มาจากพระเจ้าคือทางออกที่พระเจ้าชี้นำนะครับดีกว่าเรานะครับไปถามมนุษย์ด้วยกันหรือคิดเองเออเองสรุปเองสุดท้ายก็มีปัญหานะครับแต่ถ้าเราทำตามที่พระเจ้าตรัสสั่งให้ทำพี่น้องครับสำหรับผมนะครับใช่อาจจะมีปัญหากับมนุษย์นะครับกับนู่นนี่นั่นแต่เราไม่มีปัญหากับพระเจ้า ดีกว่าเราไปเชื่อฟังนะฮะมนุษย์แต่เรากลับไปมีปัญหากับพระเจ้าแบบนั้นไม่เหมาะแน่นอนนะครับเอาละครับก่อนอื่นเหมือนเดิมฮะเรามาท่องนะครับสารบัญพระคัมภีร์ด้วยกันก่อนตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงวิวรณ์นะเราท่องเพื่อถวายพระเกียรติพระเจ้าและท่องเพื่อที่จะชูใจซึ่งกันและกันนะครับเป็นหนุนใจผู้อื่นให้ท่องด้วยนะครับหนึ่ง สอง สามปฐมกาลอพยพเลเวนิติกันดารวิถีเฉลยธรรมบัญญัติโยชูวาผู้วินิจฉัยนางรูธหนึ่งซามูเอลสองซามูเอลหนึ่งพงศษัตริย์สองพงศษัตริย์หนึ่งพงศาวดารสองพงศาวดารเอสราเนหมีเอสเธอร์โยบเพลงสดุดีสุภาษิตปัญญาจารย์เพลงโซโลมอนอิสยาห์เยเรมีเพลงคำควรเอเสเคียลดาเนียลโฮเชยาโยเอลอาโมสโอบาดีโยนามีคานาอูมฮาบากุเสฟัญญาฮักไกเสคาริยามาลาคีมัทธิวมาระโกลูกายอห์นกิจการโรมหนึ่งโครินธ์สองโครินธ์คาลาเทียเอเฟซัสฟิลิปปีโคโลสีหนึ่งเทสโลนิกาสองเทสโลนิกาหนึ่งทิโมธีสองทิโมธีติตัสฟิเลโมนฮิบรูยากอบหนึ่งเปโตรสองเปโตรหนึ่งยอห์นสองยอห์นสามยอห์นยูดาวิวรณ์ขอบคุณพระเจ้านะครับฝึกท่องไปนะครับในครอบครัวนะฮะเหลือพี่พี่เลี้ยงหนุนใจน้องเลี้ยงนะครับให้ฝึกท่องสารบัญพระคัมภีร์นะครับวันนี้มาดูด้วยกันพี่น้องครับในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สิบสองข้อที่สิบนะครับกล่าวว่าเหตุฉะนั้นเพราะเห็นแก่พระคริสต์ ข้าพเจ้าจึงชื่นใจในบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้า ในการประทุษร้ายต่างๆในความยากลำบากในการถูกข่มเหงในความอับจนเพราะว่าข้าพเจ้าอ่อนแอเมื่อใดข้าพเจ้าก็แข็งแรงมาก เมื่อนั้นแม่พี่น้องครับ นี่เป็นประสบการณ์ของผู้ที่ติดตามองค์พระเยซูคริสต์ ผู้ที่สามารถเอาชนะใจตนเองได้ สามารถที่จะกลั่นนะครับถ้อยคำเหล่านี้ออกมาโดยการทรงนำที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องครับอย่าลืมว่าพระคัมภีร์ทุกตอนรับการดลใจที่มาจากพระเจ้า พระคัมภีร์ข้อนี้ก็เช่นเดียวกันพี่น้องครับผมเชื่อว่าผู้ที่บันทึกนะครับก็รับการดลใจที่มาจากพระเจ้าและประโยคที่หนุนใจนะผ่านพระคำพระเจ้านั้นก็นำมาหนุนใจเราด้วยนะสำหรับสาวกหรือว่าคริสเตียนนะในยุคปัจจุบันพี่น้องครับเหตุฉะนั้นเพราะเห็นแก่พระคริสต์เห็นไหม สำคัญนะครับเห็นแก่พระคริสต์พี่น้องครับทุกวันนี้เราอาจจะเจอปัญหาเยอะแยะมากมายก็ตามแต่ถ้าเราเห็นแก่พระคริสต์มันก็ผ่านหมด ถูกต้องไหมพี่น้องแต่ถ้าเห็นกับมนุษย์ด้วยกันเห็นแก่ตัวเองพี่น้องครับรับรองปัญหาตามมาอีกเยอะในเรื่องความคิดนะครับแต่ถ้าเราเห็นแก่พระคริสต์แน่นอนพี่น้องครับพระเยซูคริสต์เองก็ต้องผ่านการนะทดลองพระองค์ก็ผ่านปัญหาเยอะแยะมากมายก็เพื่อให้เป้าหมายหรืองานของพระบิดานั้นสำเร็จ เราต้องเห็นแก่พระคริสต์ด้วยนะเราเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์นะครับเราอาจจะเจอปัญหามากมายเหมือนที่พระได้กล่าวไว้ใช่ไหมครับเนี่ยนะครับบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้า พี่น้องบางท่านตอนนี้อาจจะอ่อนแอหรืออ่อนกำลัง กับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับหลายคนเจอปัญหานี้เรื้อรังมานานนับแรมปีบางคนนะเหมือนกับนางฮันนาเห็นไหมพี่น้องที่ต้องอยู่ในสภาพนะครับที่เธอรู้สึกขมขื่นนะครับ นับแรมปีที่เธอเองไม่มีลูกให้กับสามีแต่ภรรยาคนมีลูกคนแล้วคนเล่า นับแรมปีดังนั้นหนุนใจพี่น้องครับปัญหาที่เกิดขึ้นเราอาจจะวันสองวันหนึ่งเดือนสองเดือนหรือบางคนนับแรมปีก็ตามแต่วันนี้เพื่อเห็นแก่พระคริสต์ จะมีการประทุษร้ายเกิดขึ้นก็ตามถ้าเราเห็นแก่พระคริสต์เราก็จะยกโทษให้กับทุกคนได้ที่เขาทำไม่ดีกับเราหรือข่มเหงเรานะครับ หรือขณะที่เราเจ็บป่วยไม่สบายแล้วก็เห็นแก่พระคริสต์เพื่อเรามีโอกาสที่จะมีประสบการณ์ความเชื่อมากขึ้นในพระนามพระเยซูคริสต์ด้วยเพราะฉะนั้นพี่น้องครับคริสเตียนทุกคนเมื่อเจอปัญหาก็ต้องอธิษฐานต่อพระเจ้า นี่สำหรับคริสเตียนฝ่ายวิญญาณถูกไหมน้องแต่ถ้าไม่ใช่คริสเตียนฝ่ายวิญญาณมีปัญหาปุ๊บก็บ่นต่อว่าพระเจ้า พี่น้องครับหนุนใจครับขณะที่เราเรียนรู้นะครับและพัฒนาความเชื่อความหวังใจและความรักนะครับทั้งสามด้านนี้นะครับเราก็ต้องเห็นแก่พระนามพระคริสต์พี่น้องครับผมเชื่อครับว่าถ้าเราเองผ่านนะครับกระบวนการต่างๆในการถลุงนะ ถลุงเอาขี้แร่ออกนะเป็นภาพเชิงเปรียบเทียบนะครับ ไอ้ขี้แร่ในชีวิตของเรานะครับขี้ต่างๆเล็งถึงสิ่งที่ไม่ดีนะนิสัยโมโหนะปากร้ายนินทานะ พูดปดพูดเท็จขี้โกงเห็นแก่ตัวไอ้พวกนี้คือขี้แร่ มันขณะที่พระเจ้าเบิร์นเราพี่น้องครับในแต่ละวันผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคต่างๆก็ตามแต่เราคงที่จะมั่นคงนะเพราะเห็นแก่พระนามของพระคริสต์นะในความอับจนเพราะว่าข้าพเจ้าอ่อนแอเมื่อใดข้าพเจ้าก็แข็งแรงมากเมื่อนั้น วันนี้ขอให้พระคำนี้สำเร็จพี่น้องครับท่านใดที่กำลังอ่อนกำลังลงขอให้เข้มแข็งขึ้นพี่น้องครับเหมือนที่ในพระนามฟิลิปปีก็หนุนใจว่าข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์เป็นผู้เสริมกำลัง หนุนใจนะครับวันนี้ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านนะครับให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้เพื่อเห็นแก่พระเยซูคริสต์นะครับเพราะเราเป็นสาวกของพระองค์เราเป็นคนงานพี่น้องครับที่ต้องรับงานต่อเนื่องนะต่อยอดมาจากยุคพระคัมภีร์ดังนั้นอาจจะมีการข่มเหงมีการประทุษร้ายอื่นๆนะครับก็แล้วแต่แต่ถ้าเห็นแก่พระคริสต์ผมเชื่อว่าจิตใจพี่น้องจะสงบนิ่ง นะนิ่งเหมือนเด็กที่หย่านมแล้วในอกของมารดาสงบนิ่งในพระเจ้านะครับเอาละครับพี่น้องเราผ่านมาที่การภาวนาพระคำพระเจ้า อย่างที่บอกไว้ต้องฝึกพี่น้องครับสิ่งที่ผมสอนพี่น้องไม่ใช่ปุ๊บปั๊บแล้วฟังก็ทำได้พี่น้องต้องมีวินัยกับตัวเองพี่น้องต้องฝึกยกตัวอย่างเช่นโอเคผมให้พี่น้องฝึกวันละข้อสองข้อสมมติถ้าพี่น้องทำทุกวัน วันละข้อสองข้อนะครับอ่านพีหนึ่งข้อใคร่ครวญแล้วก็นำมาอธิษฐานทำแบบนี้หนึ่งข้อสองข้อสามข้อกันแล้วแต่ในต่อวันหรือทำเป็นกลุ่มหรือมีบัดดี้นะครับเป็นคู่นะ ฝึกกันแบ่งปันนะแบ่งปันเสร็จก็นำอธิษฐานนะเป็นที่ชูใจซึ่งกันและกันวันนี้เราเดินทางมาถึงสดุดีหนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับข้าพระองค์ต่ำต้อยและเป็นที่ถูกดูถูก แต่ข้าพระองค์ไม่ลืมข้อบังคับของพระองค์เห็นไหมเนี่ยเราใคร่ครวญพี่น้องครับเห็นได้ชัดว่าตอนนี้ผู้เขียนนะครับ รู้สึกย่ำแย่ใช่ไหมครับมีการดูถูกเกิดขึ้นมีการข่มเหงเกิดขึ้นรู้สึกต่ำต้อยเหลือเกินนะครับคนอื่นเขาได้ดีแต่เรากลับตกต่ำลงสมมุตินะครับในสถานการณ์ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น แต่อย่างไรก็ตามพี่น้องครับข้าพเจ้าไม่ลืมข้อบังคับของพระองค์ เหมือนตอนที่ผู้รับใช้พระเจ้าหลายคนต้องติดคุกใช่ไหมฮะเหมือนตอนที่ดาเนียลก็เหมือนกันถูกโยนในถ้ำสิงผมเชื่อว่าทุกคนก็ระลึกถึงและพระวจนะของพระเจ้าอาจารย์เปาโลก็ดีใช่ไหมครับกับศิลาตอนที่ติดคุกก็เหมือนกัน พี่น้องครับเราอ่านพระคัมภีร์แล้วใคร่ครวญว่าเราอยู่ในสถานการณ์ใดกันแล้วแต่พี่น้องครับที่รู้สึกว่า เราติดลบอ่ะพี่น้องครับใช่ไหมฮะ เป็นเบี้ยล่างคนอื่นนะครับแต่อย่าลืมว่า ใจเราสำคัญกว่านะใจเราไม่ได้ตกต่ำไปด้วยใจเราไม่ได้เป็นเบี้ยล่างไปด้วยพี่น้องครับถึงแม้ว่าสถานการณ์รอบข้างเราจะมีปัญหามากมายก็ตามแต่ขอให้เรายึดมั่นในข้อบังคับของพระเจ้าคือไม่ลืมนะการไม่ลืมคือการใช้เวลาเนี่ยภาวนาทุกวันอ่านทุกวันภาวนาทุกวันวันละข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อก็แล้วแต่จนทั้งพี่น้องมีพระคำพระเจ้าไว้ในจิตใจ พระคัมภีร์บอกแล้วครับเมื่อเราสะสมพระธรรมพระเจ้าไว้ในใจของเราเราจะไม่ทำบาปกับพระองค์เห็นไหมนี่นี่ก็เป็นกระบวนการที่ชัดเจนนะครับมาดูว่าวันนี้ผมนำพี่น้องอธิษฐานอย่างไรนะครับสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา ขอบคุณพระองค์สำหรับการข่มเหงและการดูถูกที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับเราอาจจะมีพี่น้องมากมายอยู่ใกล้เราอยู่ในที่ทำงานอยู่อยู่ในที่โรงเรียน นะเขาดูหมิ่นการเป็นคริสเตียนของเราพูดง่ายๆสมมุติว่า เราสั่งอาหารมาใช่ไหมครับแล้วก็นั่งโต๊ะมีเพื่อนๆอยู่ใกล้ๆเราหลับตาลงอธิษฐานขอบคุณพระเจ้า ลืมตามาเพื่อนๆอาจจะเยาะเย้ยนะอาจจะยิ้มยิ้มดูแล้วแบบงมงายแต่พี่น้องครับ เราอยู่กับพระคำพระเจ้าอยู่กับความคิดพระเจ้านะอย่าไปสนใจความคิดและท่าทีของมนุษย์นะครับยิ่งทำให้ข้าพระองค์เข้าใจพระวจนะของพระองค์มากยิ่งขึ้นเห็นไหม เพราะแน่นอนพี่น้องครับเราก็รู้ว่ามนุษย์นะครับอยู่ภายใต้อานุภาพของมารร้าย ดังนั้นสิ่งที่เขาทำนะเรารู้ว่ามันเกิดขึ้นอะไรที่มาของสิ่งที่เขาพูดกับเราการปฏิบัติของเขานั้นที่มาจริงๆมันมาจากที่ไหนนะเราเข้าใจเพราะพระคัมภีร์ก็สอนเราถูกไหมพี่น้องนะอีกทั้งยังได้พัฒนาความเชื่อและความอดทนอีกด้วยตรงนี้แหละครับสำคัญ ยิ่งเจอปัญหามากเราขอพระเจ้าช่วยเราที่เราสามารถพัฒนาถึงความอดทน ทนให้ถึงที่สุดทรหดอดทนพี่น้องครับและพัฒนาเรื่องและความเชื่อนะที่เรามีต่อพระเจ้าความมั่นใจในพระสัญญาที่มาจากพระเจ้านะครับโอ้ข้าแต่พระเจ้าขอการเจิมด้วยไฟของพระองค์หล่อหลอมจิตวิญญาณของของข้าพระองค์หลายให้เป็นหนึ่งเดียวกับพระวจนะของพระองค์ตรงนี้ผมขอบ่อยมากพี่น้องครับ พระคัมภีร์ทั้งเล่มพี่นะครับผมขอพระเจ้าหล่อหลอมให้เข้ามาในชีวิตของผมผมเคยเอามือจับพระคัมภีร์พี่น้องครับวางบนหัวเลยนะครับข้าแต่พระเจ้าขอละลายถ้อยคำพระองค์ความคิดพระองค์เข้ามาในมันสมองลูกในส่วนที่เป็นความจำใช่ไหมขอต่อพระเจ้าผมอยากจะคิดเหมือนพระเจ้าคิดผมอยากจะพูดเหมือนพระเจ้าตรัสนี่นะครับ คิดเหมือนพระเจ้าคิดคือเราอ่านความคิดของพระเจ้าทุกวันทุกวันทุกวันเห็นไหมให้เป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าของพระองค์ให้กล้าพูดนะกล้าเป็นพยานด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า เราพูดในสิ่งที่ควรพูดตามที่พระเจ้าสอนให้เราพูด และสิ่งที่ควรพูดมากที่สุดคือการเล่าคำพยานของพระเยซูคริสต์เล็งถึงหัวใจของการเผยชนะ ถ้าพี่น้องอยากให้คริสตจักรที่พี่น้องไปร่วมนมัสการอยู่จำเริญขึ้นพี่น้องครับสมาชิกทุกคนในคริสตจักรนะไม่ว่าจะเป็นศิษยาภิบาลคณะธรรมกิจนะไม่ว่าเป็นกลุ่มบุรุษสตรีนะกลุ่มรวมอาชีพนะหรือว่ากลุ่มยังโปรอนุชนกันแล้วแต่ ทุกคนในกลุ่มต้องเผยชนะได้ทุกคนจะเข้าใจว่าคำว่าหัวใจของการเผยชนะก็คือการเล่าคำพยานพระเยซูคริสต์ก็จะทำให้คริสตจักรจำเริญขึ้นนั่นหมายถึงจะมีคนได้ฟังข่าวประเสริฐมากขึ้นคนกลับใจเปิดใจมากขึ้นพี่น้องคิดดูวันนั้น วันที่เปโตรเทศนาพระกิตติคุณวันแรกจำได้ไหมมีคนเพิ่มขึ้นถึง สามพัน คน นั่นเป็นตัวอย่างชัดเจนนะครับดังนั้นในวันนี้ท่านใดนะครับปีที่ผ่านมาไม่เคยประกาศเป็นพยานใครเลยไม่เคยเผยชนะเลยพี่น้องครับเราทุกคนคือผู้เผยชนะของพระเจ้า การเล่าคำพยานพระเยซูคริสต์เป็นหัวใจของการเผยชนะยืนยันชัดเจนในวิวรณ์บทที่สิบเก้าข้อที่สิบไปเปิดอ่านดูได้เลยพี่น้องครับดังนั้นวันนี้ขอหนุนใจซึ่งกันและกันข้าพระองค์จึงอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้าฝึกพี่น้องครับฝึกเหมือนที่ผมสอน อย่าขี้เกียจอย่าเป็นคริสเตียนที่ขี้เกียจอ่านคัมภีร์อย่าเป็นคริสเตียนที่เบื่อหน่ายในการอธิษฐาน หรืออย่าเป็นคริสเตียนที่กลัวในการประกาศและเป็นพยานเพราะสิ่งต่างเหล่านี้ไม่เป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าอย่างแน่นอนและผมเชื่อว่าพระวิญญาณ ก็ไม่พอพระทัยเช่นกันพระองค์ลงมาสถิตกับเราเพื่อที่จะสอนและพัฒนาเราให้มีความเชื่อให้มีความอดทนให้มีความรักเพิ่มมากขึ้นพูดง่ายๆว่าผลของพระวิญญาณทั้งหมดต้อง เรียกว่าแล้วเกิดขึ้นในชีวิตของเราจนคนอื่นสัมผัสได้ คือให้คนอื่นเห็นพระเจ้าในชีวิตของเรา อาเมนพี่น้องเอาละครับกลับมาพบรายการข้อคิดจากข้อพระคำได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ